กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน สวัสดีพี่น้องชาวโคราช สวัสดีพี่น้องชาวหมู่บ้านสารพีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะจ๊ะแทนแทนแทน โอ้พี่น้องเนาะอยากกินผัดหมี่โคราช อืม ผักหลายโพดนั่นดิร้อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นดิเนาะ มัน รอบนี้มัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนาะ ร้อนๆเลยเนาะ ผัดหมี่โคราชนะจ๊ะมาจ้ามาจ้าหิวข้าวอ่ะ อืม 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 แซ่บ น้องอ่ะ อืม แซ่บเนาะ อร่อย ผัดหมี่โคราชมาแล้วจ้าพี่น้อง นี่เขา มันก็ ใส่น้ำมากโพดมันก็จะเละๆเนาะ นั่นเดี๋ยว มันก็ รอบนี้ พักไปมาหลามแบบมือนักโพด เพื่อกะปริมาณน้ำยาก เนาะ อืมอร่อยจะก็อร่อย เนี่ย น้องเลย มันก็จะไม่ค่อย work อะไรนะ เป็นนะ อืม อืม มาใส่พริกกอง อืม ไปซื้อถั่วงอกมาสิบบาท หิวพี่น้องเลย ไม่รอหรอก แต่หิวนี่ก็ใส่เลย อืม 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 หิวเนี่ยแบบ พอฟังฝ่าฟังฝนเลย เนาะ หิว ห่อนเนี่ยพัดร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับ ฮะ หมดเป็นเมื่อคอยว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้องนะ หิว นี่ โอ้ โอ้ อืม ครับ แซ่บเนาะ หิวพี่น้องเอ้ย คันหิวเราเป็นจังซี่ล่ะ นะ อืม อืม พวกเขาคือจังเขาตก โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ เมื่อเท่านั้นเมื่อถึงความแซ่บ เนาะ อืม อืม ครับ แซ่บอี อืมอืม นะ อืม แล้วก็ม่วน เนาะพี่น้อง คำอ่ะ อืม แบบ อืม อืมฝนมันจะตกอ่ะ คือจังฝนจะตกอ่ะ เนาะ อืม อากาศบ้านนอก ปลูกแบบบ้านเองอ่ะ อืม แบบบ้านเองปลูกอ่ะเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เนาะ แซ่บ อืม ฮ้อน ฮ้อน อืม เสียงเขา อืม ไปกินหอน ว้า ไหลลงท้องก็เชิงอิ่มด้วยเนี่ย ป้ากินอ่ะอิ่มไหมสไป เนาะ ผัดหมี่ผัดหมี่โคราชพี่น้อง สั่งมาสามห่อร้อยยี่สิบโอ้ยผัดกินได้ตั้งนาน จนลืมหมดแหละเดี๋ยวก็ให้มันไหลลงท้องก่อนมันกำลังไหลลง อืม อืม ไหลลงท้องเนาะ เนาะพี่น้อง อืม อืม ชอบ กินยังไงก็ไม่เบื่อ อืม ผัดหมี่โคราช มันเป็นแบบ อาหารบ้านฉันเนาะ ฉันกินยังไงฉันก็ไม่เบื่อหรอกนั่นไง แต่ไม่ไม่มีตำบักหุ่งพี่น้อง ไม่มีตำบักหุ่ง กินแต่ผัดหมี่เพียวๆ อืม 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 ไปซื้อผักมา ก่อนจะมาผัดหมี่ ไปซื้อถั่วงอก ไปเห็นกะหล่ำหัวยี่สิบบาท เอากะหล่ำหัวหนึ่งยี่สิบอืม บอกเขาเอาต้นหอมสิบบาท บักถั่วสิบบาทในห้าฟัก อือฮึบอกเอาถั่วงอกอีกสิบบาท ยี่กะหล่ำยี่หอมสิบเป็นสามถั่วงอกสิบเป็นสี่ บักถั่วสิบเป็นห้าสิบเขาคิดเงินฉันห้าสิบห้าบาท ฉันก็ไม่พูดหรอกดูเลี้ยวเตะ นั่นเนี่ยอยากเอาไปเท่าไรก็เอาไปเถอะ นี่ ฉันก็ไม่รู้อะไรมันห้าบาทฉันก็สั่งอย่างละสิบอย่างละสิบมาคิดเงินฉันห้าสิบห้า อืม อืม อืมติด อ๋อ ก็อืมห้าบาท อยากได้ก็เอาไปเถอะ อืม อืม หนึ่งสองอ่ะ เดี๋ยว ดึงน้ำลงคอก่อน พอหายมันไหลเวียนง่ายๆอือหือ อืม เอา ก็ไม่รู้เนาะขายก็ขายแพงแพงพี่น้องเอ้ยมันไม่ใช่ร้านในตลาดเนาะ มันเป็นร้านข้างนอก อือหือถ้าในตลาดก็จะขายถูกอยู่ นี่เนี่ย มันก็เริ่มอืดมันก็เริ่มแบบลีลาจักนิดนึงเนาะนั่นเดียถ้าแบบ อือหือ ปกติก็จะผัดใส่หมูสามชั้นนะมันจะเข้ากัน แต่อันนี้ก็อร่อยละอืมแซ่บละ พี่น้องเอ้ยค่ะ อาหารบ้านฉันอืม ขึ้นชื่อ ผัดหมี่ หมี่โคราชอ่ะ กินเวลาหนึ่งอยู่ได้จักสามวันไหนไหมฮะ เนาะ อืมแบบเนาะ แบบ อืม มันไปกันมาก เสียพูนอกปุก เดี๋ยวกองเอาเยอะนิดนึง เนาะ หมี่โคราชของเทพ เขาบอกว่า ต้องตอกมัดพะนะ เอาตอกมัดหมี่โคราชของเทพเนาะพี่น้องเนาะเส้นจะเหนียวนุ่มหนึบหนับเนาะไม่แข็งเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำหลายเพราะว่าเขาทำจากแป้งข้าวเจ้าเทเนาะ เวลาฉันจะกินอ่ะฉันกินเยอะ เออ เออมันกินก็ขึ้นมากินเลย แต่เวลาถ้า ฉันกินอะไรเนี่ยฉันหิวอะไรเนี่ยคือฉันจะกินแบบนาอร่อยเป็นตะแสบอืม มาเพิ่งก็จะกินแต่หลายแบบ <coughs> โอ้นะยัง มันก็อร่อย นี่ไปมามันก็ อิ่มอือหือ เดี๋ยว ขอบิวลงไปนิดนึงมันจะเอี่ยมอืม เนี่ย เสียดาย โอ้ไปกินอยู่บ้านเองเนาะเนาะ อืม แต่ฉีดวัคซีนไปแล้วแหละเข็มหนึ่งเดี๋ยวเข็มสองฉีดเสร็จแล้วก็ กลับบ้านแล้ว กลับโคราช อืม โอ้ยเหนื่อย อืม อือหือ อืม แบบเหมือนเนาะ อือหือ เมื่อขนาดแห่งความแซ่บ ปกติอ่ะ จะมีไข่อ่ะ มันไข่นำ ถ้าว่าไข่มด คือเก็บไปซื้อ ตลาดยังไม่เปิด อืม ไปซื้ออยู่พวก ในเซเว่นในเซเว่นเพิ่งมันก็มีแต่ลูกกันหน่อยเพราะว่า ฉันกินแต่เบอร์ศูนย์อืม เบอร์น้อยๆฉันไม่ค่อยกินหรอก ฉันไม่ชอบอะไรที่มันน้อยๆชอบอะไรก็คือใหญ่ๆไปเลยอืม อืม หอม อืม ผัดหมี่เด้อ ถ้าอยากให้อร่อยละ คือแกต้องผัด ผัดเรากินร้อนๆอืม ถ้าผัดเราทิ้งไว้อ่ะ มันเย็นมันไม่อร่อยหรอกใช่มันต้องกินร้อนๆแกไม่เชื่อแกลองอ่ะ ผัดหมี่อ่ะ อืม มันติดอยู่หลังช้อนเสียดาย โอ้ยอีหยังติดแค่วอ่ะ <laughs> อ่ะ อืม เพียงอ่ะ อืม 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 เอาไปจัดแบ่งไหนหมด อืม อืม กัดเหรอ อืม สมก็อยากเออน่ะ มันจะอิ่มแล้วอ่ะอืม ไปเห็นไปยังจ่าย ไปเห็นหนวดปลาหมึกไปเลย อยากกินหนวดปลาหมึกอือฮึ แต่จะย่างไม่เหมือน เออ อืม อืม ผู้ใหญ่ว่ากินข้าวบ่แซ่บกินหยังบ่แซ่บอ่ะเบิ่งคลิปข่อยเด้อ เจ้ากินแซ่บอือหือ นั่นเนี่ย ก็ อิ่มแล้วเนาะ พอละ โอ้จริงไปไหนไม่ได้ แกเคยเห็นงูเหลือมที่กินอะไรอิ่มๆไหมเออฉันก็แบบนั้นแหละ ก็คลิปนี้เนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนาะของฉันเนาะฉันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะจ๊ะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะกินอะไรเนี่ย อืม แกอย่าไปหิวตามฉันล่ะเนาะอืม